ครับก็สวัสดีนะครับชาว RC มือใหม่ทุกคนเลยนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับก็มีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ให้ผมทำคลิปในเรื่องของการเซตรีโมทนะครับ ว่าถ้าต่อไปเนี่ยเราจะเล่น 3D แล้วนะก็คือเราจะต้องเซตรีโมทยังไง นะครับจริงๆแล้วรีโมท ที่ใช้กันแพร่หลายทั่วไปก็ ที่เล่นฮอ คือจะก้าวมา 3D เนี่ยก็จะหารีโมทที่ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพมากขึ้นนะครับอย่างพวก T6J แล้วก็ T8J นะครับ T10 อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นพวกตระกูลฟูตาบ้านะครับหรือจะเป็นค่ายของ JR ก็ได้นะครับแต่คือหลักๆเลยนะครับในเมื่อเราจะเล่น หรือเซตฮอเนี่ย มันก็จะมีค่า อันแรกก็คือ NTH นะครับ N ก็คือ normal นะครับ TH ก็ throttle นะครับ NTH ก็คือเป็นรอบ normal ของ stick ตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็คือถ้าเป็นรอบ normal อ่ะเราก็จะตั้งเป็น 0 25 50 75 100นะครับคือไล่เป็นกราฟเฉียงขึ้นไป นะครับ 0 25 50 75 100หรือบางคนจะตั้งเป็น 0 60 60 60 60 ก็ได้แล้วแต่ นะครับแล้วแต่ใครชอบแบบไหนก็ตั้งกันไป นะครับก็คือเป็นรอบของ stick นะครับเมื่อเราเลื่อน stick ขึ้นเนี่ยก็คือมันก็จะไล่เป็นกราฟขึ้นมาเป็น 0 25 50 75 100นะครับหรือ 0 60 60 60 ถ้าเป็น 0 60 60 หรือ 65 65 65 เนี่ย มันก็เราพอเราเล่น stick ขึ้นมาเนี่ยรอบมันก็จะสม่ำเสมอตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นจนถึงบนสุด นะครับส่วน NPI นะครับ N ก็คือ normal นะครับ PI ก็คือ pitch curve pitch curve ก็คือ หน้าเบส นะครับหน้าเบส pitch curve ก็คือ pitch นะครับ pitch เนี่ยปกติเราก็จะตั้งเป็นที่ 0 25 50 75 100 อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้คือมาตรฐานโรงงานเราตั้งแบบนี้เลย นะครับส่วนคนอื่นหรือใครก็ตั้งเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับ ปกติก็จะตั้งกันที่ 0 25 50 75 100 อันนี้คือ NPI นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดรีโมทให้ดูนะครับ ปกติแล้วเราเปิดรีโมทมานะครับ ก็จะมีขึ้น ชื่อลำนะครับแล้วก็มีจำนวนแบตเตอรี่ พอเรากดโหมดค้างไว้ นะครับเรากดโหมดอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ reverse นะครับ แล้วก็ไปที่ค่า NTH ก่อนนะครับ เนี่ย NTH แต่ของผมเล่นก็คือก็จะเป็น 0 60 60 60 นะครับ คือผมต้องการให้ห่างมันนิ่งแต่ก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ก็แล้วแต่คนจะตั้งบางคนก็ตั้งเป็น 0 25 50 75 100ต่อมาก็เป็น NPI NPI ก็เป็น 0 25 50 75 100 อันนี้คือรอบ normal ที่เราบินเดินทางทั่วไปบิน ฝึกฮอปฝึกอะไรนะครับแต่ทีนี้พอเราจะเข้าสู่ในโหมดของ 3D นะครับมันก็จะเป็นตัว I ละ นะครับ ก็จะเป็น I นี่ครับ ITH TH ก็คือ throttle นะครับ I ก็คือ idle นะครับ I ก็จะเป็น เราจะตั้งไว้ที่ 80 80 80 80 80 ก็ได้ หรือจะ 85 85 85 85 ก็ได้ หรือว่าบางคนก็ตั้ง 90 รอบต้องการแค่ไหนก็ตั้งไปตามนั้นนะครับ ส่วนผมก็ตั้งแค่ 75 75 75 นะผมต้องการรอบแค่นี้ก็พอ เพราะว่า ถ้าเราเล่นรอบที่มันไม่แรงเกินไปเนี่ย มันก็จะหา pitch ศูนย์ง่าย ถ้าเราเล่นรอบแรงมาก มันก็จะหา pitch ศูนย์ยากพอเวลาเราเข้าท่าต่างๆนะครับ อันนี้คือ ITH นะครับ ต่อมาก็จะเป็น IPI IPI นี่มาตรฐานเลย 0 25 50 75 100 นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 อัน normal ก็คือ NTH กับ NPI อันนี้คือ normal ส่วน idle ก็ ITH IPI ตรงนี้จะสับสนนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ในเรื่องของการตั้งรอบ idle เพื่อเราจะเล่น 3D ตอนนี้พอเรา กดอีกทีหนึ่งก็จะเป็น hold hold เนี่ยก็จะตั้งไว้ที่ ก็จะเป็น HPI H ก็คือ hold นะครับ HPI เนี่ย ควรจะตั้งให้เท่ากับ NPI 0 25 50 75 100 มาตรฐานทั่วไปนะครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ถ้าเราจะตั้งรอบ idle ส่วน idle ถ้าเรายังไม่ได้เปิดเนี่ย พอเราเข้าไปเนี่ย มันก็จะไม่มี หน้าตาเป็นตัวเลขให้เรานะครับ เนี่ยครับ พอเราสับ idle อันนี้คือเราผมตั้งไว้แล้ว แต่ถ้าเราจะปิด นะครับ ถ้าเราจะปิดเราไปที่ ITH กด select select ไปเรื่อยๆ มันจะ มีคำว่า SWC SWC ก็คือตรงนี้ คือปุ่มสวิตช์ตรงนี้ คือถ้าเราจะเปิด idle เราเปิดตัวนี้ นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการจะใช้ idle เรา on ก็เปลี่ยนเป็น off เป็นคำว่า inh นะครับ inh ก็คือเราก็จะไม่ใช้ idle ละ นะครับ อันนี้เราใช้แล้วก็เปิด on นะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็มี N ก็คือ normal นะครับ N NTH NPI idle ก็เป็น ITH IPI hold ก็คือ HPI นะครับ ควรจะตั้ง hold ให้เท่ากับ NPI นะครับ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนำมาฝากกันนะครับสำหรับใครที่ จะเริ่มตั้งค่ารีโมทนะครับ ให้เล่น 3D ได้นะครับ ก็ตั้งอย่างนี้เลย ถ้าสงสัยยังไงก็ทักแชทมาถามได้นะครับ ก็พร้อมที่จะให้ความรู้ทุกคนเลยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ